แล้ว Opel เนี่ยนะครับมีเรื่องน่าสนใจมากๆครับกับวิธีการเดินหน้าเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนในวงการฟุตบอลครับแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เฟื่องฟูมากๆครับพวกเขากลายเป็น product ที่พาดหน้าอกเสื้อของยอดทีมอย่างบาเยิร์น มิวนิก เอซี มิลาน และปารีส แซงต์ แชร์กแมง Opel แสดงให้เห็นว่าการลงทุนในด้านโฆษณาต้องเลือกให้ถูกที่ถูกเวลาและวิเคราะห์ให้ขาดครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับ เดี๋ยวผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับ วันนี้เป็นเรื่องของสปอนเซอร์ครับ หรือว่าผู้สนับสนุนนั่นเองครับ แบรนด์ที่เราจะพูดถึงเนี่ยนะฮะ เป็นเรื่องของแบรนด์รถยนต์ครับ ซึ่งถ้าพูดถึงรถยนต์เนี่ยนะฮะ มันอาจจะเน้นไปที่เยอรมนีหน่อยครับ เพราะว่าคำว่า made in เยอรมันเนี่ยนะฮะ มันเต็มไปด้วยคุณภาพ แล้วแบรนด์ชื่อดังในวงการรถยนต์เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็มาจากเยอรมัน แต่ถ้าถามว่าแบรนด์แรกในวงการรถยนต์เนี่ยนะครับของเยอรมนีเนี่ยคือแบรนด์อะไรคำตอบคือ Opel ครับแล้ว Opel เนี่ยนะครับมีเรื่องน่าสนใจมากๆครับกับวิธีการเดินหน้าเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนในวงการฟุตบอลครับแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เฟื่องฟูมากๆครับพวกเขากลายเป็น product ที่พาดหน้าอกเสื้อของยอดทีมอย่างบาเยิร์น มิวนิก เอซี มิลาน และปารีส แซงต์ แชร์กแมงเราย้อนกลับไปในปี 1862 ครับ เป็นปีที่ Opel ถือกำเนิดขึ้นมา โดยชายคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าอดัม โอเปิล พวกเขาเป็นเพียงโรงงานเล็กๆครับขนาดเท่าคอกวัวเท่านั้น กิจการก็คือทำจักรเย็บผ้าขายครับ ซึ่งยุคนั้นเนี่ยถูกเรียกว่ายุควิกตอเรียครับ มันคือเป็นยุคที่สหราชอาณาจักรเนี่ยเป็นมหาอำนาจแห่งวงการอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจครับ แล้วก็ชื่อยุควิกตอเรียเนี่ยมาจากกษัตริย์สหราชอาณาจักรสมัยนั้นครับ นั่นก็คือสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียนั่นเอง การมีกษัตริย์เป็นผู้หญิงนะครับมันเลยทำให้ธุรกิจการทอผ้าเฟื่องฟูอย่างมากครับ เพราะหญิงสาวในยุคนั้นเนี่ยโอ้โหแต่งตัวกันหรูหราฟู่ฟ้ามากครับ เสื้อผ้าแต่ละชิ้นเนี่ยต้องใช้ผ้าเป็นจำนวนมาก อาทิชุดกระโปรงสุ่มบาน มีจับระบายนอกจากนี้ยังมีอ c เซสซอรีอีกมากมายครับที่ทำจากผ้า นั่นคือเหตุผลที่ทำให้กิจการของ Opel นั้นขยายใหญ่โตขึ้นครับ จนเริ่มบุกลุยตลาดใหม่ครับ และเป็นการเลือกตลาดถูกต้องอีกครั้ง เพราะในปี 1890 ครับ ถือเป็นยุคทองของจักรยาน เริ่มมีการเอายางมาใส่ล้อ มีการเอาสายเคเบิลแบบมีปลอกมาใช้เพื่อเป็นเบรก ณ เวลานั้นใครๆก็ปั่นจักรยานครับ ทั้งปั่นเพื่อการท่องเที่ยว ปั่นเพื่อการแข่งขัน ซึ่งเป็นยุคที่ Opel เข้ามาลุยกิจการจักรยาน และพวกเขาก็ร่ำรวยประสบความสำเร็จไม่หยุดเพียงแค่นั้นครับ Opel เดินต่อครับ คราวนี้หมุนตามกระแสโลกเลยครับ ณ ตรงนั้นครับมีบริษัทยานยนต์สัญชาติอเมริกันครับที่ชื่อว่า Ford ถือกำเนิดขึ้นมาเป็นเจ้าแรกของโลก และไม่นานครับ Opel ก็เดินรอยตามครับมองเห็นโอกาสรวมถึงมีทุนทรัพย์ที่เพียงพอครับและวิทยาการที่อยู่ในมือ พวกเขาจึงกลายเป็นลายผลิตรถยนต์ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าแรกของประเทศเยอรมันในปี 1920 จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ครับแม้ว่าจะมีช่วงสงครามโลกเข้ามาเบรกและทำให้เกิดปัญหาอยู่บ้างครับแต่ Opel ก็ยังเดินหน้าเพิ่มคุณภาพของสินค้าพวกเขาจนเอาตัวรอดมาได้ครับซึ่งการขยับตัวของ Opel ครั้งนั้นนะครับทำให้คนเกือบทั้งโลกครับรู้จักแบรนด์พวกเขามากขึ้นอีกครับต่อให้คุณไม่ได้อยู่ในแวดวงของยานยนต์ก็ตามพอเห็นโลโก้ของ Opel ก็รู้แล้วครับว่าอ๋อนี่คือแบรนด์รถยนต์ซึ่งตลาดใหม่ที่ว่าก็คือโลกของฟุตบอลครับหลังจากเสร็จสิ้นสงครามโลกครั้งที่2ครับเยอรมันเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ก็ต้องประสบปัญหาในการเป็นผู้ชำระหนี้สงครามครับหรือว่าเรียกกันอย่างเป็นทางการก็คือค่าปฏิกรรมสงครามนั่นเองครับแต่ว่าเยอรมันใช้โอกาสตรงนี้นะครับผลักดันอุตสาหกรรมในประเทศให้มันเติบโตขึ้นพวกเขาใช้เวลาไม่นานครับก็สามารถชำระหนี้เยอรมันก็กลายเป็นผู้นำทางเรื่องอุตสาหกรรมเลยครับแน่นอนครับในช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันหลังจากที่หมดยุคสงครามนะครับโลกของเรามันก็เฟื่องฟูขึ้นในเรื่องของเศรษฐกิจอีกครั้งโดยเฉพาะในเรื่องของศิลปะและวิทยาการซึ่งหากเราจะรวมฟุตบอลเนี่ยเข้าเป็นหนึ่งในเรื่องของศิลปะวิทยาการก็พอจะเป็นไปได้ครับเพราะการดูกีฬาเนี่ยหรือการดูฟุตบอลเนี่ยนะครับมันก็คือกิจกรรมสันทนาการให้ความเพลิดเพลินสร้างอารมณ์ร่วมไม่ต่างจากศิลปะแขนงอื่นๆซึ่งทาง Opel เองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในสโมสรฟุตบอลท้องถิ่นครับนั่นก็คือ SC Opel Rüsselsheim ซึ่งเป็นทีมประจำเมืองครับแต่ว่าเป็นทีมเล็กๆครับไม่ได้มีความสำเร็จอะไรมากมายแล้วก็ไม่ได้มีการลงทุนแบบเพื่อจะยกระดับให้ทีมนั้นเติบโตหรือยิ่งใหญ่ขึ้นเพราะว่าในช่วงเวลาตรงนั้นครับลูกชายทั้ง5คนของอดัมโอเปอร์เนี่ยนะครับเป็นแชมป์ปั่นจักรยานระดับประเทศนอกจากนี้นะครับหลานสาวของเขาอีก2คนเนี่ยก็เคยเป็นแชมป์ขี่ม้าระดับโลกซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ก่อตั้งคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือว่า IOC ในประเทศเยอรมันเมื่อปี 1951 ซึ่งทุกคนมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมครับมันเลยทำให้ชื่อของบริษัท Opel เนี่ยอยู่บนหน้าสื่อบนหน้าข่าวกีฬาของสำนักพิมพ์ต่างๆอยู่แล้วครับอย่างไรก็ตามครับโลกมันก็หมุนไปเรื่อยๆฟุตบอลเริ่มโตขึ้นเริ่มเป็นธุรกิจมากขึ้นหลายๆทีมเริ่มมีสปอนเซอร์จากบริษัทห้างร้านเอกชนเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนแล้วก็สโมสรก็จะตอบแทนด้วยการสวมเสื้อโดยมีแบรนด์สินค้าแปะตรงหน้าอกหรือไม่ก็ทางใดก็ทางหนึ่งครับและในโลกของลูกหนังนะครับแฟนบอลก็จะมีความจงรักภักดีนะครับเมื่อทีมรักได้รับการสนับสนุนจากแบรนด์สินค้ายี่ห้อไหนก็ตามแต่แฟนบอลก็มักจะช่วยการสนับสนุนแบรนด์สินค้านั้นไปด้วยแล้วก็อย่างที่บอกนะครับฟุตบอลเติบโตเร็วมากครับคนดูเริ่มอยากดูฟุตบอลที่สนุกขึ้นมีความเป็น entertain มากขึ้นสามารถเข้าถึงคนทุกชนชั้นได้สโมสรต่างๆก็เริ่มพัฒนาทีมให้เก่งขึ้นเพื่อฐานแฟนบอลของตัวเองและเมื่อถึงเวลานั้นครับ Opel ก็เลยต้องใช้งบประมาณส่วนหนึ่งครับเพื่อสนับสนุนกีฬาบ้างแต่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นครับยุคใหม่เกิดขึ้นแล้วครับหลังจากยุค 60 เป็นต้นมาเนี่ยนะฮะโลกลูกหนังรุดหน้าไปอย่างรวดเร็วมากๆครับกลายเป็นอุตสาหกรรมที่ทำเงินและก็ติดตลาดไปเรียบร้อยแล้วจุดเริ่มต้นอาจจะดูช้าไปเล็กน้อยครับเพราะในยุคกลาง 70 เนี่ยนะฮะ Opel พลาดในการจับมือกับบาเยิร์นมิวนิกที่กำลังเติบโตขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นเจ้ายุโรปพื้นที่ตรงแบรนด์หน้าอกของทัพเสือใต้เนี่ยกลายเป็นชื่อของมากิรุสครับซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตรถบรรทุกช่วงชิงไปได้แล้วมากิรุสเนี่ยก็โด่งดังเปรี้ยงปร้างไปพร้อมๆกับบาเยิร์นมิวนิกเลยครับพอเห็นตรงนั้นนะครับ Opel เลยมองว่าโอ้โหอยู่เฉยไม่ได้แล้วครับต้องลงไปลุยตลาดโลกฟุตบอลอย่างเต็มตัวแล้วครับและในปี 1989 ครับ Opel ก็จัดการทุ่มเงิน 45 ล้านยูโรครับเพื่อเป็นสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อของบาเยิร์นมิวนิกได้สำเร็จ และพวกเขาก็ไม่เคยผิดหวังครับ เพราะตั้งแต่มาอยู่กับทัพเสือใต้นะครับทีมก็พัฒนาการไปในทิศทางบวกเสมอบาเยิร์นมิวนิกครับเป็นสโมสรฟุตบอลเดียวในยุโรปครับที่ปิดไตรมาสรายรับด้วยการได้กำไรทุกปีครับจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ สิ่งที่ Opel ได้จากบาเยิร์นก็คือสโมสรแห่งนี้ครับพาแบรนด์ของพวกเขาเนี่ยไปเป็นที่รู้จักทั่วโลก เพราะว่าณเวลานั้นเนี่ยเรื่องลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเริ่มเข้ามาแล้วครับ อีกทั้งยังมีการ rebranding รายการฟุตบอลทั่วยุโรปอีกนะครับจากยูโรเปียนคัพกลายเป็นยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยิ่งทำให้ได้รับความนิยมมากขึ้นไปอีกในยุคนั้นเนี่ยนะครับนักเตะของบาเยิร์นซึ่งมี Opel เนี่ยเป็นสปอนเซอร์หลักนะครับก็เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ทั้งนั้นครับไล่รายชื่อได้เลยครับมิเชลบัลลักโอลิเวอร์คานสเตฟานเอฟเฟนแบกโลธามาเทอุสอีกมากมายครับนักเตะพวกนี้นะครับคือขวัญใจคือฮีโร่ของแฟนๆ เมื่อพวกเขาปรากฏตัวลงในสนามพร้อมกับโลโก้ Opel มันก็ยิ่งทำให้เกิดภาพจำชัดเจนมากขึ้น มีการเปิดเผยจากทาง Sport Plus นะครับยืนยันว่าโลโก้ของ Opel บนหน้าอกเสื้อของบาเยิร์นมิวนิกนะครับประสบความสำเร็จอย่างสูงมากครับเรียกได้ว่าหากมีการสำรวจนะครับหรือว่าถามคนเยอรมันเนี่ยสัก100 คนครับว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าบริษัทไหนเป็นสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อของบาเยิร์นจะมีถึง 70% ครับที่ตอบได้ทันทีเลยว่า Opel ครับนอกจากนี้ครับยังมีการสำรวจเพิ่มเติมอีกว่า Opel ยังเป็นที่จดจำของแฟนบอลจากฝรั่งเศสเนี่ยในฐานะสปอนเซอร์ของบาเยิร์นมิวนิกร้อยละ 20% ครับของประชากรทั้งหมดที่สเปนอีกร้อยละ 10 และชาติอื่นๆในสหราชอาณาจักรอีกร้อยละ 9 ของประชากรทั้งหมด ซึ่งการสำรวจเนี่ยนะครับเกิดขึ้นก่อนที่บาเยิร์นมิวนิกจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2001 ด้วยซ้ำไป Opel ลุยตลาดนอกประเทศอีกครับ พวกเขาเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ชุดแข่งของเอซีมิลานครับตั้งแต่ปี 1994 ถึงปี 2006 รวมถึงปารีสแซงต์แชร์กแมงครับตั้งแต่ปี 1994 ถึง 2003 ยิ่งเป็นปัจจัยเสริมทำให้แฟนบอลรู้จักแบรนด์ Opel มากขึ้นอีกครับ และที่มิลานนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย big name ทั้งนั้นครับและเป็นช่วงที่กัลโช่เซเรียอาเนี่ยถูกยกย่องว่าเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลกมิลานเต็มไปด้วยนักเตะซูเปอร์สตาร์ไม่ว่าคุณจะหยิบจับจากตำแหน่งไหนก็ตามแต่นะจอร์จเวอาร์เปาโลมาลดินีอังเดรเชฟเชนโกริคาโดกากานักเตะเหล่านี้แหละครับสวมชุดทีมที่มี Opel คาดหน้าอกเสื้อกลายเป็นภาพจำของแฟนบอลไปอีกขณะที่เปแอสเชครับในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับอาจจะไม่ได้มีนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์เหมือนบาเยิร์นมิวนิกหรือมิลานครับแต่มันก็โด่งดังระดับหนึ่งเลยครับไรซูเปอร์สตาร์บราซิล นิโคลัส อเนลกา เปโดร ปาเลตาและที่สุดของที่สุดครับโรนัลดินโญ่ครับก็สวมชุดเปแอสเชพร้อมกับมีแบรนด์ของ Opel คาดหน้าอกเสื้ออีกครั้งครับที่การลงทุนกับสโมสรเหล่านี้ครับทำให้พวกเขาได้ภาพลักษณ์ที่ดีกลับมาเราเห็น Opel เนี่ยอยู่บนหน้าเสื้อของบาเยิร์นของมิลานของเปแอสเชมานานจนเป็นภาพจำครับมันก็คงเหมือนในยุคแบบยุค 90 ครับที่เราจดจำสปอนเซอร์ของชาร์ปกับแมนยูไนเต็ดนะครับ JVC กับอาร์เซนอลหรือคาร์ลสเบิร์กกับลิเวอร์พูลอะไรประมาณนั้นเลยครับทุกอย่างบ่งบอกนะครับว่าเมื่อ Opel ลงทุนกับทีมฟุตบอลนะครับเขาเลือกเอาทีมที่ดีและเก่งมากพอที่ทำให้แบรนด์ของพวกเขานั้นออกสู่สายตาชาวโลกมากขึ้น อย่างไรก็ตามครับแม้ภาพจำชื่อเสียง มูลค่าทางการตลาดอาจจะเพิ่มขึ้น แต่เทรนด์ของโลกมันก็เปลี่ยนไปอยู่เรื่อยๆครับเมื่อมาถึงจุดหนึ่งครับ Opel ก็ถอนตัวออกจากการเป็นสปอนเซอร์ของบาเยิร์น มิวนิก เอซี มิลาน และปารีส แซงต์ แชร์กแมงซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นในช่วงยุค 2000 ทั้งหมดครับแม้ทางบริษัทจะเปิดเผยนะครับว่าประสบความสำเร็จอย่างมากครับในด้านทางการตลาดและโฆษณา เพียงแต่ว่ายอดขายรถยนต์นะฮะมันก็ไม่ได้ดีขึ้นตามภาพจำหรือภาพติดตาหรือความสำเร็จทางมูลค่าทางการตลาด พวกเขาเลยตัดสินใจครับว่าโอเค สุดได้แค่นี้แล้ว เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนทิศทางโฆษณาแบบใหม่แทนรูดิเกอร์อาซิองนะครับคนนี้เป็นโฆษกของ Opel ครับเคยกล่าวกับทางสื่อในเยอรมันนะครับบอกว่าผลบวกบางอย่างจับต้องได้ครับแต่มันก็ยังมีสิ่งที่จับต้องไม่ได้อีกหลายอย่างเช่นกันเราเองต้องต่อสู้เพื่อโน้มน้าวให้กับฝ่ายการเงินยอมจ่ายเงินก้อนใหญ่ซึ่งคนในวงในบางคนก็รู้สึกว่ามูลค่าที่จ่ายไปเนี่ยมันเริ่มไม่ส่งผลละเราจะไม่ทำแบบนั้นอีกเพราะนับตั้งแต่ Opel ถอนสปอนเซอร์ออกมาจากบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปนะครับปรากฏว่ายอดขายของพวกเขากระเตื้องขึ้นครับปัจจุบันแบรนด์ Opel ครับมีตัวเลขยอดขายเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในยุคปี 2010 ถึง 2020 นะครับเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาไม่ได้เป็นแบรนด์คาดหน้าอกเสื้อให้กับทีมฟุตบอลเลยครับแต่ว่ายอดขายดีขึ้น 5.42% และได้ส่วนแบ่งทางการตลาดเพิ่มขึ้นด้วยเซเวียดัชเฮมินนะครับกรรมการผู้จัดการฝ่ายขายของ Opel เนี่ยเคยกล่าวไว้เมื่อปี 2019 ครับบอกว่าเราได้ส่วนแบ่งทางการตลาดมากขึ้นถ้าวัดจากทั่วทวีปยุโรปเรามุ่งเน้นไปที่ช่องทางการขายที่ทำกำไรแก่กลุ่มเป้าหมายที่เติบโตอย่างต่อเนื่องในปี 2019 นะครับ Opel ขายรถได้ถึง 700,000 คันภายในระยะเวลา 8 เดือนครับแม้ว่าฟุตบอลครับอาจจะไม่ได้ทำให้พวกเขานั้นขายรถได้ดีเท่ากับโฆษณาให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายแต่อย่างน้อยครับฟุตบอลก็ทำให้ Opel นะครับมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นและไกลขึ้นทำให้ผู้คนเชื่อมั่นได้ว่าเป็นบริษัทที่ได้รับความน่าเชื่อถือเพราะการเป็นผู้สนับสนุนให้กับ3สโมสรยักษ์ใหญ่ในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับซึ่งต้องใช้เงินต่อปีต่อ1ทีมนะฮะราวๆ50ล้านยูโรมันไม่ใช่การลงทุนที่สูญเปล่าครับฟุตบอลอาจจะไม่ได้ทำให้มียอดขายเพิ่มขึ้นแต่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นใจครับความน่าเชื่อถือซึ่งสุดท้ายแล้วครับเมื่อความมั่นใจมาเจอกับการโฆษณาในยุคใหม่และปรับปรุงคุณภาพอย่างต่อเนื่องมันก็ย่อมเป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้ยอดขายดีขึ้นในทางอ้อมเช่นกันนั่นคือสาเหตุที่ทำให้ Opel ไม่เคยขึ้นเป็นแบรนด์คาดหน้าอกของสโมสรฟุตบอลอีกเลยครับเพราะปัจจุบันเนี่ยนะครับพวกเขาต้องใช้เงินมากกว่าเดิม 3-4 เท่านะครับต่อ1ปีครับและ Opel ก็ชั่งน้ำหนักแล้วครับว่ามันอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลือกทางอื่นดีกว่าครับแต่ยังอยู่ในโลกของฟุตบอลนะครับณปัจจุบันนี้ครับ Opel ยังเป็นหุ้นส่วนเชิงกลยุทธ์ให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับแต่แบรนด์ของ Opel เนี่ยจะปรากฏบนแขนเสื้อด้านซ้ายของทัพเสือเหลืองครับนอกจากนี้ยังมีไมล์05อีกทีมครับ Opel เข้าไป ซื้อชื่อสนามเหย้าของทีมไมซ์ครับซึ่งทุกวันนี้นะครับชื่ออย่างเป็นทางการของสนามไมซ์ก็คือ Opel Arena ครับถูกใช้งานมาตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปัจจุบัน นี่แหละครับเส้นทางของแบรนด์ product ชิ้นหนึ่งครับที่ลุยมาแล้วก็เลือกลงทุนมองการไกลครับสุดท้ายนะครับ Opel แสดงให้เห็นว่าการลงทุนในด้านโฆษณาต้องเลือกให้ถูกที่ถูกเวลาและวิเคราะห์ให้ขาดครับเมื่อคุณทำได้ทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จครับคิดยังไงบ้างกับคอนเทนต์นี้นะครับลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับแล้วก็ฝากช่องทางของเราเหมือนเช่นเคยนะครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram ครับรวมช่องทางใน Podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast